กล่องสินฝ่าล่วงบน โอ้ยทั้งเทิงทั้งลุมไปเบิดเนาะ เอาไม้มาให้ มาให้ผู้บ่าวแน่ บ่าวกล่องสินเนาะไอเนาะ เออ อายุกับสิได้เลียกันกับหมอลำอินแตงนี่ล่ะแต่ว่ามื้อนี้บุญมาพลามี อันนี้นี่คือสิบ่ปล่อยให้ไผหลักเลยเนาะ เป็นคนไทยพี่น้องแต่ว่าเป่าแค้นเสียงลำสีพันดอนได้ชัดเจนซ้ำกับหมอแค้นลาวเนาะแม่เนาะ อำทำเมื่อแก้มเจ้าอำทำน้องนี่คนเนื้อกำดำนอกขาวใน ขันบ่าวสว่างแดนดินไผได้นอกพอใจไปบ่เมื่อน้ำน้อง เมื่อกินสมมาต้องเป็นพี่น้องหมอลำขันแมนบ่ตีนางคนดำเสินเมื่อส่องเขากำ เดินำ น้อง เอ้ย เอ้ย อาตบมือในพี่น้อง อนอนออนซ่อนลายเด มื่อนี้ขอยกย่องมือน้อมจอมทำเทวโลกเป็นเจ้าโซ่ทรงให้จังลังไตสู่ฟัง ก่อนสิลำแต่ละครั้งนางนบนอบมันท่าคุณครูบาอาจารย์ทานผู้มีคุณลง คุณเฒ่าแก่ผู้เป็นต้นวิดาตันยังตั้งต่อคุณผู้ปกแขนเงาจานเจ้าผู้สั่งสอนเมื่อนี้ ยาอายินแตงหอนทุกอย่างในที่พบสาวนางลำเสียขอย่อมือนบเทพดาแดนฟ้า จงมาสวยปกครองนางลาอังกายินแตง ล่ำทั้งฝนตลอดแรงอย่าบกแข่งขาดเคิน คู่ทางเดินให้ดีได้ ลือสิเหตุแนวใดสอดคองให้ป้าซาพี่น้องย่อยองกุสุงาน แม่ใหญ่ผู้ฟังละเมย แม่นไปใส่แต่ละบ้านให้ทุกทานมาเสีย ว่ามาเด้อมาเด้อ มาทั้งผัวทั้งเมียเสิร์ฟเสียจนคุ้มแจง อย่ามียามเกินแห่งแรงง่ายเศร้าคำสาวนางลำขอคุณศีลคุณธรรม เอิ้นคุณอาจารย์ผู้สอนลำจงมาเล่ลำคอยตัวขน้อยกุสุยาม ให้สู้ กับไฟกงกันขามไฟซ้ายให้ได้เปรียบเทียบกันจนบ่ได้ให้เราให้แลนนี้ คุณทั้งแปดที่สี่จงมาสวยสู้สดมาปรากฏเสียงลำให้โด่งดังไกลก่อน คือคุณผาหน้าลายปอง อินสวนกองเป็นดานคนภายในท่านประท่านให้สื่อดัง ว่าสิบแผ่นผู้ให้บังหน้า สิบแผ่นฟ้าให้บังหลังสิบแผ่นหนังให้บังตีน สิบแผ่นดินให้บังมือถือว่าบังทั้งคอบังทั้งคู่บังทั้งหูหนาน้อยบังทั้งหอยเขาสี แม่นว่าทั้งหูติดตาไฟให้สวยบังขน้อย ย่านเดย่านหมอลำฝ่ายซ้ายสีลำคงหีข่อยซ้ายสิปล่อยดานา ไม่ใหญ่ ผู้นำนี่อยู่หลังอยู่ข้างให้เจ้าสวยสู้สดเด้อแม่เด้อคิดย่านแต่หมอลำดวงสว่างคนสีท่อไหลหยดสีบีบข้ออุ้มกัน เพราะเห็นนายหมอลำผู้ใส่นั้นสังคือคนแปลกแปลกจักแมนว่าแขกหรืออินเดียมังคลาหาห่วงบ่อสังคือก่อทาที บางนี้ ขอบใจย่าพ่อผู้อยู่พี่เพิ่นมาป้อนล่างวันให้มีความสุขสันต์อยู่สบายหายหอน ให้มีเงินคำก่อนกองเกิดตั้งเป็นโกด มีผู้โผดผู้สวนสู่เจ้าบัดเมื่อยแห้ง มานี่ น้ำใจบ่แห้งแล้งแนวจิตใจตั้งต่อ เจ้าสาธาพรสางบุญถือว่าดีกะดอบ่มีของหาย โดยแมนบ่าวกองสิน เพิ่นกะจิตใจดีล้นยังบ่เกินใจทานทั้งมาหัวบุญและมาซอยงานย่าพอจอนบอกให้แยกแล้วสื่นใส บางนี้ ไปมาเลี้ยวลำสมสีหนาเบิ่งพ่อปานดาลา คนสื่อเสียงดังบอกคอยแก้มปล่อยลอยกระดอบัดมาพ่อห่วงบ่หาย บาดมาเห็นพอจอนกับเบากองสิน ไปคิดว่าแม่นลูกกับพอสังมาดีกระดอสองคนเพิ่นโหบลอ บางแน่ยอดบ่มีสิ่งเสาเองแล้วของตา กะขออบใจเด้อบ่าวอ้ายที่มาเป่าแค้นให้สาวหมอลำยินแตง เพิ่นว่า ประสามเพิ่นว่าประสานผสมหรือประสานสายสัมพันธ์สั่นดอกนอไฟเจ้าบ่มีเสาบอนใด เถิงแมน ว่าเพิ่นเป็นคนไทยสาวหมอลำยินแตงสัมผัสคนลาวไตแต่จิตใจเดียวกัน ความหาวหันสามัคคีจงโศกดีสบายทอง สาธุ บ่าวกองสินเฮาเอ๋ยและย่าพอผู้มาปอนล่างวัน ให้เจ้ามีเงินเป็นก้อนในพระข้างคุณอังสุสุมังยาเสาก็ขอให้ได้แจมใส เอาล่ะ อินแตงสิบ่ลำดนลาย เพราะสิตนหมอแค้นข่อย เป่าไปยาวย่านเพิ่นเมื่อยสัตว์ดอกน้อพี่น้องสิจอยก่อนน้อ จังนั้นแม่นบุญมาพ่อก่อนสิลงลำใบนางสิบอกเติมซ้ำว่าหมอลำอินแตงเกิดอยู่บ้านขั้นแย่งเมืองพ้นทองแขวงจำปาสักประเทศลาว บ้านของนางนี่เกิดกำขั้นแย่งฟังแคมคองกะมออยู่ที่เมืองพ้นทองมอสะคองแคมนา พี่น้องสว่างแดนดินเอ๋ยแม่นว่ามักใส่รถแล่นขามไปยามกันก็ได้ง่ายรถโดยสารมีหลายสะดวกหลายสู่มือบ่คือกี่ก่อนหลัง ก่อนหลังบ่คือกี่ก่อนหลังและสิบอกทำทานผู้ฟัง อินแตงว่าสิบอกเติมซ้ำว่าเป็นลูกพ่อผู้ที่สามเสียดายได้อายเสือสีบัวเสือสีชมพู เสียดายแต่หมอลำยินแตง น้องนี่สิบอกเติมซ้ำว่าเป็นลูกพ่อผู้ที่สามเสียดายแต่สาวนางลำน้องผัดเป็นคนงามแต่กำมุมมองห่าง ขาเสียเอ้ยสุ่มอายอดเสยเสียน้องเนยาท่านเอาไม่แสมาตีต้องต่อยหลัง บ่เนยาสั่งหมอลำไตศิลาไล่ลงก่อนปัญหาจังสิจอดในตอนนี้วาสาวาสาวไอ้เด้อเจ้าอย่ามองผู้มาเอาสำเจ้าอยากไม้ปองผู้มาเอาสำเจ้าอยากไม้ปองอยากเอาเป็นคู่ของละน้องสาวหมอลำห้ามสองแก้มโอ้ยหัวแก้มเมาแก้มอย่าขอบายผู้เดียวแก้มผู้แก้มลิ้นมวนใจไปบ่อายไปบ่อายเมื่อน้ำน้องบ่สีโดนโดนจังพ่ออยากขอเกี่ยวบ่นี้ บ่นี้ขอเกี่ยวบ่นี้ท่านแม่นบุญนางนี้อยากเป็นไพ่แม่ยาสกลนครเด โอ้ยตบมือ ให้บ่าวกล่องศิลป์อย่างนี้พี่น้อง เป็นจังได เป่าให้ลำสีพันดอนเนี่ยเมื่อยคือเป่าปกติอยู่บ่ไอาย เมื่อยอยู่บ่
บ่บ่เมื่อยครับบ่เมื่อยม่วนม่วน
ถือว่าเป็นออกกำลังกายน้อยหนึ่งเนาะ บ่เมื่อยปานใดแต่เหงื่อไหลไข่ย่อยกินน้ำก่อนบ่ อันบ่าวกองศิลป์นี่บ่แม่นธรรมดาพี่น้องเพลงดังของเพิ่นกะเจ็บเติบเติบซื่อๆบ่ เจ็บเติบหนึงคือว่าบ่เจ็บหลายปานใด ใครอยู่เนาะ